ดูหมดทุกอย่างไม่ต้องกลัวครับเราดูหมด ดูเลิกเวลาออกวันออกทุกอย่างวันออกวันไหนเวลาออกเวลาไหนตามได้หมดเลย สีตามหมอดูทุกอย่างสีอ่ะ
สีก็ถูกโฉลกเหรอคะ
บอกครับหมดเลยครับ
ชอบด้วยไหม
ชอบสีขาวชมครับ สีขาวไม่ค่อยดี
แล้วอีมาสด้านั่นล่ะ
มาสด้าก็เราก็เจอไปไง แต่พอเราไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นไงครับว่าจะได้รถใหญ่
นึกว่ามีสองคัน
ไม่ไหวเราจะไม่ไหวไง ไม่ไหว
คิดถึงมันไหมเหมือนกันว่าเหมือนกัน
คุยกับมันแล้วไม่เป็นไรเราคุยกับมันแล้ว
คุยกันรู้เรื่อง
คุยรู้เรื่อง รถใหญ่มันดีกว่าไงครับมันโอเคกว่า
ไม่ใช่หนูตัวใหญ่
แม่ด้วยพ่อแม่เป็นตั้งนานแล้วแหละ เราทำเองอะไรก็เลยไม่ได้บอกอะไรใครไงทำเองก็แบบไหวเท่าไหร่ก็ไหวเท่านั้นนะ ทำไมอ่ะไปดิที่ว่าตัวว่า
น่าดีใจอ่ะ น่าดีใจไม่อยากร้องไห้
ร้องไห้ทำไมล่ะแม่ อยากได้อ่ะอยากได้มานานแล้วไง
ตั้งแต่ที่หนูไปดูงานนะ
ที่จริงเราอยากได้เล็กซัสแต่เราไม่ไหวไงมันแพงมากเกินไป เนี่ยเอาเอาน้องชามาก่อนจับน้องชา
แม่คุยได้นะ
คุยกันได้นะ อยากเธออยากหายน้องชาตื่นเต้นนะน้องไม่เคยถือกล้อง น้องตื่นเต้น น้องไม่ชินกับกล้อง
โอ้ ตื่นเต้นเหรอน้องยิ้มอ่ะ
เราจองทะเบียนใหม่แล้วด้วยทะเบียนก็ทะเบียนเลขดูกันดูหมดแล้วดูหมดเลยไม่บอกยังไม่บอกเดี๋ยวรอดูสิ
เอาแล้วได้ด้วยเหรอจองก็ได้
จองได้ครับน้องยิ้มเนี่ยแหละเห็นไหม
ไม่ต้องการพรุ่งนี้เลยใช่ไหมลูก
อยากได้อยากได้ชอบก็นี่แหละอยากได้อยากได้ตั้งนานแล้ว
แม่ทำอะไรแม่จดเลขอย่างเดียวไป
ออกมาเมื่อไหร่ลูก
ออกมาเมื่อวาน
ห้ามเห็นด้วยเหรอ แม่จุนลบนิดนึงค่ะ
แม่อย่าจับน้องเยอะ
อ๋อหลบนิดนึงขอ
ระวังรถระวังรถ
นอนเยอะพี่ดาวเดี๋ยวจะลงไล่
อาดาวเดินมาเอาไปดูลิ้นดิ เล่นได้อยู่ไหนอ่ะ
จับน้องเยอะ
โอเค
เชื่อป่ะตอนดูทุกอย่างเลยอะ ดูว่าสีอะไรออกมาไหนอะไรไหนแล้วก็รถถือว่าเป็นสิ่งที่นำทรัพย์เข้าบ้าน เพราะฉะนั้นเราต้องรักเขาว่าใช่ต้องบอกเขาว่าเรารักเขามาแล้วเราต้องบอกเขาว่าให้แบบว่าให้พาเราไปเอาตังค์ไว้เยอะๆ
เพื่อน พี่ติ๊กใครจะล้างอะสีดำล้างยาก
ล้างที่ร้านสิแม่
จงเท่เลยอ่ะ
มันเป็นบุคมันเป็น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 กฎเด็กไม่นะ ดูแบบทุกอย่างเนี่ย ดูดูว่าอันไหนรถที่ยี่ห้ออะไรออกเรา ดูทุกอย่างอะไรนะดูทุกอย่างอะไรอ่ะน้อง อะไรอ่ะดูอะไรนะดูนี่ อะไรเนี่ย
อะไรแม่กับสมรวจ
เรารักเลย นี่ต้องไปเรียนแล้วนะต้องเปิดเรียนแล้ว เกลียดเรียนชะมัดเลย
แล้วก็หยุดอาทิตย์หนึ่งไปญี่ปุ่น แล้วก็หยุดอีกไปร้อยเอ็ดแล้วก็หยุดอีก
แล้วผลเรียนมาหรือยังต่อไป
มันมาตัวเดียวแล้วมึง
เรื่องเขียวอ่ะ
ดาว
คนงานหรือเปล่า
ดาวไปไหนวะ ไปเปล่าไป